สวัสดีครับกลับมาพบหนึ่งแล้วนะครับ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง nongneungnarak เน่ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะครับหนึ่งก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หนึ่งหน่อยนะครับ กด Subscribe ให้หนึ่งด้วยนะครับ วันนี้นะครับหนึ่งจะมารีวิวนะครับรองเท้าแฟชั่นยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ เป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเกาหลีเนาะแต่เขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจนะครับ มาจากกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือกีฬาเบสบอลจากสหรัฐอเมริกาเองอ่ะอย่างนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็เป็นยี่ห้อ MLB นั่นเองนะครับ MLB ก็ย่อมาจาก Major League Baseball ใช่ไหมโอเค แต่วันนี้นะครับหนึ่งจะมารีวิวธรรมดาไม่ได้นะครับหนึ่งจะมารีวิวเปรียบเทียบ2คู่เลยนะครับ ระหว่างของแท้กับของเหมือนแท้ เขาเคลมว่ามันเหมือนแท้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเหมือนแท้ขนาดไหนและราคามันแตกต่างขนาดไหนนะครับ ก็คือคู่นี้เลย นี่ MLB นี่มี2กล่อง คู่นี้ที่จริงหนึ่งก็ได้มาสักพักนึงแล้วนะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ใส่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสมาถ่ายคลิปรีวิวนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกล่องกันเลยดีกว่า ดูกล่องของแท้นะอันนี้กล่องของแท้ กล่องของแท้เนี่ย เป็นอย่างนี้ เปิดมาครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้มันเฉียงใช่ไหมทุกคนกล่องมันเฉียงลงมานะ กล่องมันเฉียงลงมาแล้วก็มียี่ห้อ MLB ตรงนี้เนาะแล้วก็ www.mlbkorea.com ตรงนี้เนาะ มันเฉียงมาแบบนี้เป็นกล่องสลับลายน้ำเงินนะครับ อันนี้ของแท้ เขากล่องเขาเป็นแบบ ด้านๆอ่ะ มาดูของปลอมกันหน่อย ของปลอมนะ เป็นกล่องเคลือบมัน โลโก้ข้างหน้าใหญ่กว่า เทียบกัน นี่ปลอมปลอมโลโก้จะใหญ่กว่าโลโก้จริงเล็กกว่า นี่เคลือบมันอันนี้แบบผิวด้าน แล้วก็ของปลอมเนี่ยด้านข้างจะเป็นแบบ กล่องมันปิดตรงๆแบบเนี้ย แต่ของแท้เป็นไงนะเมื่อกี้ ดู เห็นไหม ของแท้คือจะปิดเฉียงๆนะปิดเฉียงๆตรงนี้ ขนาดกล่องก็เล็กกว่านะของปลอมเล็กกว่า อย่างว่านะมันปลอมนะ ข้างล่างก็มีเขียนอะไรเต็มไม่หมดไม่รู้ เหมือนกันเขียนเหมือนกันเลย เขียนว่าอะไรเนี่ย American League National League National League เห็นไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดมา ของแท้มีอะไรด้วยเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ของแท้เขาก็จะห่อนะครับทุกคนห่อกระดาษที่เป็นพิมพ์ลายเหมือนกระดาษไขพิมพ์ลายของ MLB มาแบบ เป็นลายสีทองทองเหลืองๆนะครับ ของปลอม อันนี้ไม่มี หยิบมาเลยหยิบมาดูกันเลย มาแล้วอันนี้หนึ่งซื้อ ลายเป็นลายยอดฮิตเลยนะครับ Boston เนี่ยถึงมาจะออกมาหลายปีแล้วนะครับแต่มันก็ยังฮิตอยู่นะมาทีไรก็หมดทุกทีนะซื้อไม่เคยทันเลยนะครับอันนี้แบบโชคดีมากที่ได้คู่นี้มานะครับ คือได้มาแบบงงๆอ่ะทุกคนไม่ได้ตั้งใจไปเวลาที่ตั้งใจไปนะไม่มี วันนี้ไปปุ๊บพี่ร้านเขาบอกว่า ของเพิ่งมาวันนี้เลยมีทุกไซส์แล้วก็ได้โอกาสดีได้ลองแล้วก็ได้ซื้อมา อันนี้คือของแท้นะเดี๋ยวมาดูของปลอมนะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใคร มีกลิ่นนะถ้าใครทีวีใครสามารถได้กลิ่นนะ <laughs> จะบอกว่า ของปลอมเนี่ยกลิ่นพลาสติกหรือกลิ่นยางเขาแรงมาก ได้กลิ่นเลยว่าเป็นกลิ่นยางอะแต่อันเนี้ยของแท้ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นอะไรเลย ป้าย ดูที่ป้ายก่อน ของจริงมีแผ่นเดียว เป็นแผ่นเดียว อย่างนี้ ดูของปลอมให้มาเป็นพวงเลยทุกคน ก็ไม่เหมือนกันนะของปลอมเนี่ยจะเป็น โลโก้ที่แบบเป็นแค่ MLB เห็นไหม เป็น MLB เฉยๆเห็นไหม แต่มาดูของจริงของจริงจะเป็นแบบนี้ จะมีรูปเบสบอลด้วย มาดูสีกันมั่ง เดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตหยิบข้างเดียวนะครับเดี๋ยวจะหยิบข้างซ้ายมาให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าหยิบข้างซ้ายเนี่ยเราจะอ่านว่า Boston ได้นะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่สีกันก่อนเลยดีกว่านะครับสีเนี่ยถ้าเป็นของจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขาวครับจะขาวครีมครีมแต่ขาวกว่าของปลอมของปลอมเนี่ยออกจะเป็นขาวครีมแบบแนวอมเหลืองนิดนึงแต่ที่จริงอ่ะ ถ้ามองด้วยในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่างนะครับต้องมามองด้วยตาเปล่าแต่มองด้วยตาเปล่ามันก็ เกือบจะมองไม่เห็นความแตกต่างเลยนะคุณก็คือมันสีคล้ายๆกันแต่ ถ้ามองดีๆก็คือมันแตกต่างสีของปลอมเหลืองกว่า สีของจริงขาวกว่านั่นเอง ต่อไปเห็นชัดๆเลยก็คือเชือกนะทุกคนเชือกดูเชือก เห็นเชือกไหม ของจริงเนี่ยจะเป็น ลายจุดๆเชือกขาวจุดดำที่มันจุดเล็กๆแต่ของปลอมเนี่ย เป็นเชือกขาวจุดดำแต่เป็นจุดใหญ่กว่า เนาะ ก็คือของจริงเนี่ยอันจุดเล็กๆเนี่ยพอเป็นจุดเล็กใช่ไหม พอเป็นจุดเล็กนะมันก็จะ เห็นนะว่ามันสีขาวก็จะน้อยสีดำก็จะเยอะนะแต่พอของปลอมเนี่ยเห็นไหม เส้นมันใหญ่กว่าแล้วก็สีขาว เยอะกว่าจุดใหญ่กว่า ทีนี้ มา ดูตรงไหนดีตรง คำว่า Boston แล้วกันนะทุกคน Boston ข้างล่างเป็นของจริงนะของจริงเนี่ยจะออกสีแดงแบบว่าแดงเข้มเลยทุกคนแดงเข้มแบบแดงเลือดหมูแต่ถ้าเป็นอันบนเนี่ยจะออกแบบแดงส้มเห็นไหม เห็นไหม เห็นความแตกต่างชัดเจนเนาะ ข้างบนคือของปลอมนะ จะเป็น แดง ส้ม สว่างถ้าเป็นของจริงเป็นแดงเข้มออกเลือดหมู ตัวสกรีนลายกับตัวอักษรอะไรเนี่ยมันก็ ไม่ได้แตกต่างกันทุกคนน่าจะเป็นฟอนต์เดียวกันซะด้วยซ้ำมองไปจริงๆอ่ะหนึ่งชอบของปลอมมากกว่าสีมันดูสว่างกว่าอันนี้สีมันเข้มไปเนาะ มาดูตัว B ข้างหลังกันมั่ง ตัว B ข้างหลังเห็นไหมแต่ตัว B ข้างหลังเนี่ยงงเหมือนกันของจริงนะทุกคนของจริงอ่ะดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็น Boston เป็นตัว B สีเข้มไหม สีแดงเข้มแต่พอข้างหลังอ้าว เป็น B สีแดงแบบแดงสดเฉยงงเหมือนกัน แดงสดตรงนี้แดงเข้ม แตกต่างจากของปลอมของปลอมตรงเนี้ย แดงสว่างออกส้มข้างหลังก็เป็นแดงสว่างก็คือสีเดียวกัน งงเหมือนกัน ดูดิ ของจริงจะ B ตัวใหญ่กว่าของปลอม B ตัวเล็กนะ มาดูด้านข้างเมื่อกี้ ตรงนี้นี่ของปลอมทุกคนของปลอมเหมือนว่าเขาจะมีรอยเย็บเห็นไหมเนี่ย เย็บโค้งนี้ แล้วเวลาสกรีนลายตัว T เนี่ยมันก็จะทับทั้ง2อัน แต่ของจริง ไม่มีนะเรียบนะฝั่งนี้เรียบตรงตัว T นี่ไม่มีอะไรมาคั่นนะ เรียบไปหมดมีแค่รอยเย็บแค่อยู่ตรงตัวนี้ ตัว B กับตัว O นี่ ก็คือแนวการเย็บเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ของจริงเขาจะเป็น ตะเข็บเย็บเรียบๆแต่ของปลอมมันเป็นตะเข็บประทับอีกอันหนึ่ง มาดูพื้นข้างล่าง โอ้โห ก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะพื้นข้างล่าง ด้านบนคือของปลอมด้านล่างคือของแท้นะทุกคนมันก็ ของแท้เหมือนว่ามันจะมีหลายชิ้นนะประกบกันแต่อันบนด้านบนเนี่ยเหมือนว่าหล่อ ลงมาในแม่พิมพ์เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย แต่ของจริงเนี่ยมันเอาอันนู้นมาประกบอันนี้ประกบเห็นไหม มี MLB เหมือนกัน ข้างหน้าก็เป็นสัญลักษณ์คนตีเบสบอลเหมือนกัน เนาะอย่างนี้ พื้นนี่ก็ถือว่าไม่แตกต่างเลยนะถ้าเกิดว่าใครไปซื้อรองเท้ามือสองแล้วจะดูที่พื้นเนี่ยก็จะดูยากนิดนึงนะไม่ค่อยแตกต่าง โอเคอะไรอีกอะ มาดูข้างในกันบ้างข้างในนะ ของปลอมเป็นอย่างนี้ ของจริงเป็นแบบนี้ โลโก้ข้างในไม่เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอันเนี้ย หนึ่งอ่ะซื้อของปลอมมาเป็น เวลาหนึ่งซื้อรองเท้าใช่ไหมหนึ่งจะใส่รองเท้าเบอร์40เนาะ แต่ละแบรนด์นะเบอร์40มันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมหนึ่งก็เลยเลือกว่าเอาความยาวเป็นที่ตั้ง ว่า ต้องใส่รองเท้า25เซนติเมตรหนึ่งก็เลยซื้อดีมา25เซนติเมตรมันก็คือเป็นเบอร์40เบอร์40ยาว25เซนติเมตรแต่ หนึ่งใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ก็คือเวลาใส่นิ้วมันอยู่อย่างเงี้ยนิ้วมันกุดเลยนะนี่25เซนนะ ใส่ไม่ได้ แต่พอของจริงอ่ะ ของจริงก็อย่างงี้ ของจริงเป็นเบอร์39ยาว25เซนเหมือนกัน อันเนี้ยใส่ได้พอดีเหลือเลยก็คือว่าเวลาซื้อรองเท้าก็เลือกเบอร์ไม่ได้ทุกคนต้องเลือกเซนติเมตรเป็นที่ตั้งเพราะความยาวเซนของเราเท้าของเรา เป็นเบอร์39ยูโรอันนี้เป็นเบอร์40ยูโร อันนี้ทั้ง2แบรนด์นะทุกคน Make in เวียดนามนะไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับ Make in เวียดนาม ตรงลิ้นด้านหน้านี่อันนี้ของจริงตรงลิ้นด้านหน้า ไหนอะ มันจะมีแถบนูนขาวๆเป็นลายคนตีเบสบอลอยู่ตรงนี้ ของปลอมก็มีแต่ของปลอมเนี่ยมันจะนูนน้อยกว่า เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คือทำคล้ายอ่ะ ส่วนด้านหน้าอันนี้เห็นความแตกต่างนิดนึง ของจริงโค้งเรียบเลยนะโค้งไปเลยเห็นไหมโค้งไปเลยแต่ของปลอมโค้งมาแล้วมีจะงอยอยู่หนึ่งหน่อยหนึ่งเห็นไหมนี่ ทำไมต้องมีจะงอยตรงนี้ด้วยอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันมีจะงอยหน่อยนึง ของจริงโค้งเรียบไปเลยนะปึ๊บอันนี้มีโค้งปุ๊บมีจะงอย ทำมาทำไมเนี่ยจะงอยเนี่ย โรงงานก็เหมือนกันหมดเลยนะ เฮ้ยมีอีกอันนึงทุกคน แปลกอ่ะให้ดู แปลกทำไมคนทำเขาไม่ทำให้มันเหมือนกันนะ อันนึงเชือกออกให้เห็นนะเป็นตรงรูนะทุกคนรูร้อยเชือกอ่ะ ของจริงทำไมเป็นแบบนี้เอ่ยมี1 2 3แล้วก็เว้นว่างเลยนะมามีรูที่4ข้างบน แต่ของปลอม1 2 3 4 5อ้าวมีหมดเลย5รู อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน เห็นใครใส่ Boston ของ BML แล้วมี5รูแบบนี้ปลอมแน่นอนเพราะของแท้มันมีแค่4รูเท่านั้นครับทุกคน แปลกดีนะ มันแปลกดีนะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้หรอก วัสดุของจริง ทุกคนมองเห็นไหม ข้างหน้าตรงบริเวณหัวเนี่ย จะเป็น หนัง PU อะไรสักอย่างนึงที่มันเป็นลายอ่ะมันเป็นลายมันลายหนังเห็นไหมแต่ตรงบริเวณอื่นเรียบนะเป็นผิวเรียบมีแค่บริเวณหัวตรงนี้เท่านั้นนะที่แบบเป็น รอยยับอ่ะเป็นลายอ่ะ เห็นไหมอ่ะ แต่มาดูของปลอมของปลอมก็จะเป็นลายแบบเนี้ย ไม่เชิงลายไม่เชิงเรียบจะเป็นผิวด้านตลอด ทั้งคู่เลยเป็นผิวเดียวกันหมดเลยทั้งคู่ ดู นี่ของแท้นะ เป็นลายขรุขระตรงอื่นเรียบแต่ของปลอมเนี่ยจะเนื้อเดียวกันทั้งหมด เป็นเนื้อเดียวกันทั้งคู่เลยเนื้อหยาบๆอ่ะมาในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่าทุกคนราคาเนี่ยของปลอมเนี่ยตกอยู่ในราคาหนึ่งซื้อมาประมาณ700บาทนะทุกคนคู่ละ700บาทก็ สามารถเอาไปซื้อคู่จริงได้ประมาณ5คู่เลยนะทุกคน แต่อันนี้เดี๋ยว1ใส่ไม่ได้เดี๋ยว1จะส่งต่อนะทุกคนใครอยากได้นะ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือทักแชทมาก็ได้นะครับขายไปเลย500บาทนะทุกคนใครอยากซื้อคู่นี้มาเอาไปเลย500นะ โอเคครับทุกคนสำหรับรีวิววันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับหวังว่าอย่างนี้ว่าทุกคนจะได้รับความรู้แล้วก็มีแนวทางในการเลือกซื้อรองเท้านะทุกคน อีกอย่างหนึ่งลืมบอกก่อนจะไป ความนิ่ม ก็ของจริงนิ่มกว่า ของปลอมมาแข็งๆนิดนึงแล้วก็ความสูงเนี่ยถ้าเอามือวัดลงไปวัดดูนะของจริงสูงกว่าของปลอมอ่ะเตี้ยนิดนึงเตี้ยกว่า นะครับทุกคนเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เนาะ2คู่นี้ก็ที่จริงก็ ไม่ค่อยจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีใครช่างสังเกตจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องรอยตัดเย็บหรือว่าจะเป็นเรื่องโลโก้ต่างๆสีต่างๆของโลโก้เขานะครับทุกคนไอ้ข้อแตกต่างจริงๆเนี่ยอาจจะเล็กๆน้อยๆมากนะครับถ้าเกิดว่าใครพอที่มีงบเท่าไหร่นะครับภูมิ พอใจนะครับในสิ่งที่อยากจะซื้อแบบไหนก็สามารถซื้อมาใส่กันได้เนาะไม่มีใครไปสังเกตหรอกครับทุกคนเอาเป็นว่ารีวิววันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเหมือนกัน 80% นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับหนึ่งลาไปก่อนแล้วทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับอยากดูรีวิวอะไรมาคอมเมนต์ไว้ได้เลยมาติดตามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวหนึ่งจะทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนึ่งด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย